สวัสดีช่วงบ่ายอีกครั้งนะคะเด็กๆ ค่ะในช่วงบ่ายนี้ก็กลับมาพบกับครูกิ๊บและครูนกยูงกันอีกครั้งนะคะ ค่ะซึ่งในช่วงบ่ายนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์กันต่อนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆทานข้าวกันแล้วยังคะ เด็กๆอย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็ทานอย่างหลากหลาย และที่สำคัญต้องอย่าลืมทานผักและผลไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าผักและผลไม้เนี่ยจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายนะคะทำงานได้อย่างปกตินะคะ ขับถ่ายได้ง่าย ขับถ่ายได้คล่องนะคะ ค่ะถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ค่ะซึ่งจากในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็เรียนกันอยู่ในเรื่องของพระราชประวัตินะคะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ ค่ะซึ่งจากในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทราบเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์กันไปแล้วนะคะว่าพระองค์เนี่ยก็คือเป็น พระมหากษัตริย์ไทยนะคะในรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรีนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ย พระราชสมภพหรือว่าเกิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ และพระองค์เนี่ยก็เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ค่ะและที่เราจะเรียนกันต่อในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้และทราบเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันต่อนะคะ ค่ะสำหรับในพระราชกรณียกิจนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ พระองค์เนี่ยก็มีพระราชกรณียกิจหลายด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรนะคะ การพัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาสิ่งแวดล้อมหรือว่าส่งเสริมอาชีพนะคะ ซึ่งพระราชกรณียกิจของพระองค์นะคะ ล้วนแล้วแต่ทรงพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรนะคะ โดยที่นำโครงการในพระราชดำริไปแก้ไขปัญหานะคะและพระองค์นะคะก็ได้ทรงจัดให้มีคณะแพทย์ ซึ่งเป็นอาสาสมัครที่ตามเสด็จไปเพื่อตรวจรักษาและแจกจ่ายให้แก่ราษฎรนะคะ พระองค์เนี่ยก็จะเสด็จไปนะคะที่ธุรกันดารเพื่อช่วยแก้ปัญหาบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนอย่างมากมายเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนของท่านอยู่ดีกินดีนะคะพระองค์ก็อยากให้ประชาชนชาวไทยได้ยึดหลักตามเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ พอมีพอกินพออยู่พอใช้นั่นเองนะคะ ค่ะครูกิ๊บก็อยากให้เด็กๆนะคะได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะซึ่งเด็กๆก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะอย่างเช่นพ่อแม่ให้เงินนะคะเราก็ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บออมเงินวันละห้าบาทสิบบาทนะคะไม่ซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะหรือว่าที่บ้านของเรานะคะมีพื้นที่ว่างๆก็อาจจะปลูกพืชผักสวนครัวที่กินได้ปลูกไว้กินเองแทนที่เรานะคะจะเสียเงินซื้อในตลาดนะคะแค่นี้ก็ถือว่าเราเนี่ยได้ยึดถือปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราได้แล้วนะคะเราไปศึกษาเรียนรู้พระราชกรณียกิจที่สำคัญด้านอื่นๆของพระองค์เพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะคะเด็กๆ
ราชกรณียกิจของพระองค์มีอยู่มากมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งด้านการแพทย์ ด้านการศึกษา ด้านศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม และการกีฬา อย่างเช่น มูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิโครงการหลวง โครงการสารานุกรมสำหรับเยาวชน แนวพระราชดำริ ผลิตแก๊สโซฮอล์และเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริที่ในหลวงทรงตรัสไว้ให้ปวงชนชาวไทยกินอยู่อย่างพอเพียง เพื่อให้ตนเองอยู่อย่างประหยัดและยอมรับในสิ่งที่มีและยังมีอีกหลายโครงการที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถรอบด้าน โครงการต่างๆที่พระองค์ได้ทรงจัดตั้งขึ้นนั้น ก็เพื่อช่วยให้ชีวิตราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และพัฒนาประเทศให้ก้าวไกลนั่นเองครับ
น้องๆครับ โครงการต่างๆตามพระราชดำริและโครงการตามพระราชประสงค์นั้นมีอยู่หลายด้านด้วยกัน ทั้งด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโรงเรียนต่างๆไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยทรงให้การช่วยเหลือ อุปถัมภ์ พระราชทานทรัพย์ และทรงให้คำแนะนำต่างๆ เช่น โรงเรียนจิตรลดา โรงเรียนราชวินิต โรงเรียนวังไกลกังวล เป็นต้น ด้านต่อมา ด้านการประกอบอาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีโครงการในพระราชดำริต่างๆ เช่น หมู่บ้านสหกรณ์ เป็นศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการห้วยมะนาว จังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อช่วยชาวไร่ชาวนาที่ไม่มีที่ทำกิน หรือมีพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ และอีกหนึ่งโครงการส่วนพระองค์คือ โครงการหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวแก่ชาวเขา เพื่อเป็นการหารายได้แทนการปลูกฝิ่น เป็นต้น และโครงการตามพระราชดำริอีกหนึ่งด้านที่นำมายกตัวอย่างให้ฟังคือด้านสาธารณูปโภคครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีโครงการในพระราชดำริด้านสาธารณูปโภคหลายโครงการ เช่น โครงการห้วยองคตจังหวัดกาญจนบุรี โครงการนี้เกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการพัฒนาความเป็นอยู่และการทำมาหากินของราษฎรควบคู่ไปกับการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และอีกหนึ่งโครงการตัวอย่างคือ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาวจังหวัดลำพูน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาว ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาป่าเสื่อมโทรม ดินคุณภาพไม่ดี ซึ่งส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตของราษฎรเป็นอย่างมาก โดยให้มีการจำแนกประเภทป่าเสื่อมโทรมในบริเวณที่ราบแต่ดินยังคุณภาพดี จัดสรรให้เป็นพื้นที่สำหรับราษฎรที่ไม่มีที่ทำกินเข้ามาอยู่อย่างถาวร และดำเนินการแก้ไขปัญหาบุกรุกพื้นที่ทำลายป่าและทำการปลูกป่าทดแทนให้ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงมีพระปรีชาสามารถรอบด้าน โครงการต่างๆที่พระองค์ได้ทรงจัดตั้งขึ้นนั้น ก็เพื่อช่วยให้ชีวิตราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและพัฒนาประเทศให้ก้าวไกลนั่นเองครับ
ช่วงกิจกรรม ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกันไปแล้วนะคะ ค่ะและกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คืออยู่ในชุดกิจกรรมใบงานวิชาประวัติศาสตร์นะคะให้เด็กๆเตรียมเล่มใบงานขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งมีหมายเลขเลขที่สิบเก้าด้านบนมุมขวาด้านบนนะคะซึ่งก็จะมีใบงานหน้านี้อยู่นะคะทีนี้ให้เด็กๆดูคำชี้แจงนะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามเรื่องพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งก็จะมีคำถามให้นักเรียนตอบสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบว่าพระมหากษัตริย์ในภาพทรงพระนามว่านะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะของ กษัตริย์ที่อยู่ในภาพนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ พระราชสมภพนะคะ ก็คือจากที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนวันที่พระองค์เนี่ยพระราชสมภพหรือว่าวันเกิดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ก็คือให้นักเรียน เลือกเขียนตอบนะคะ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์นะคะ ว่าพระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจได้แก่อะไรบ้างก็ให้นักเรียนนำมาเขียนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะมีใบความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนได้ดูประกอบการทำใบงานด้วยนะคะ คุณครูก็จะส่งเป็นไฟล์รูปภาพเข้ามาให้ในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามีตรงไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะถามคุณครูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เด็กๆและอีกสักครู่เราก็จะไปเรียนวิชาการงานกับครูโบการดากันต่อนะคะ